ภารกิจต่อไปนะครับ ให้เราไปหา โอ จี ครับ มาที่ร้าน
Hey, excuse me.
แฮมเบอร์เกอร์เลยครับ
Local round here?
แล้วก็ มาถามพนักงานว่าเฮ้ย
What? Who? You want friends with them?
ไหน โอ จี โอจี
Low.
อยู่ไหนเออประมาณนี้ครับ
Is he available for communication?
แล้วพนักงานนี่มันบอกว่า ไม่มีคนชื่อ โอจี
Oh.
ครับ มีคนแต่ชื่อเจฟ ฟี่
Oh, you mean Jeffrey.
ก็สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มา
Yeah,
คือ โอ จี อ่ะมัน
uh, appliance technician called in sick, so
ที่จริงแล้วมัน ชื่อเจฟฟี่นะครับแต่มันออกมา
Jeff,
จากคุกมันเลยเปลี่ยนชื่อเป็น
Low, he got promoted.
โอ จี ก็คุยกันไปครับ
So? So? He's out back cleaning a fryer.
แล้วก็ ซี เจ ก็เดินมาหลังร้านครับ เพราะไอ โอ จี มันก็อยู่หลังร้านครับ
Hey, what up, Lo? C J,
แล้วก็ เดินมาหาปั๊บก็
what's up, homie? Hey, my shit's so tight right now, it's about to bust.
ทักทาย กัน โอ จี ก็บอกว่าฉันมีเรื่อง
So you happy now, homie?
หนึ่งที่อยากให้นายช่วย
Happy?
คือตอนนี้นะ ครับไอ
Man, hell no. I can't take this shit much longer.
ผู้ จัดการของเจ้าเม็ดด็อกที่ เราไปขโมยแผ่นเสียงบ้าน
Man, I'm an artist.
มันนะครับ
I'd rather be inside.
มันรู้ แล้วแล้วมันประกาศไปทั่วว่า
Man, I can't get it down for nothing. Motherfuckers always want to keep a nigga down.
ไอโอจีเนี่ย มันเป็น คนที่
And that C P O,
ขโมยเพลงคน
Mad Dog's manager, was putting on me real heavy, man.
อื่นมาร้อง ก็ประมาณนี้นะครับ
He cripping my style for real.
ภารกิจนี้นะครับ ให้เราไปสังหารนะครับเจ้าเซอร์วิโอ
Heavy? Man, he five foot three. With that fool strong.
ผู้จัดการของตัวนี้ครับเซอร์วิโอผู้จัดการของเอ่อแมดด็อก
Man,
ซี เจ ก็ตกลงครับ ให้เราขับรถไปเลยครับ
This girdle is murder.
ขับรถไป ภารกิจนี้เราต้องขับรถไปแย่งรถมานะครับ
Ah, oh, Lord, what's up now, man? Catch up with
เราต้องมาแย่งรถนี่ครับ รถคันสีดำนะครับ เพื่อปลอมเป็นคนขับรถของนี่นี่นะครับ ไม่ต้องสนใจครับ เอารถมาเลย และเกร็ดความรู้ก็คือรถคันนี้นะครับ ต้องห้ามพังนะครับ ห้ามพังรถต้องสวยที่สุดครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ รถคือเราต้องเอามาเ
That was Area fifty-three.
ข้าอู่ครับพ่นสีใหม่ให้มันสวยที่สุดนะครับ
We're sorry.
และก็ไปที่งานก็มีค่าเสียด้วยนะครับหนึ่งร้อยบาทค่าพ่นสี
Or in rehab. Listen to W C T R.
แต่นิดหน่อยไม่เป็นไร แต่ถ้ารถเกิดชนขึ้นมานะครับเราต้อง
Sexual realignment used to require expensive surgery, months of hormones.
มาตรงนี้ใหม่นะครับ
See? Now I'm a woman, thanks to Rapidyne.
นี่โอ้ผมจะถึงงานแล้วครับโอ้ยรถมันโดนชน
This do-it-yourself sexual realignment kit includes everything you need to go from Brad to Brenda in a jiff.
ผมไปขับไปรถรถ ไปชนเขาครับ เราต้องไปที่ร้านเปลี่ยนสีใหม่อีก ครั้งหนึ่งครับ
It's just snip, chop, stuff, and swallow, and away you go. It's all you need. When it's time for a change, you want it fast. Rapidyne, the do-it-yourself sexual realignment kit. Be exactly who you want to be.
It's a favorite show with serial killers and stalkers. Lonely Hearts is next.
After the sultry anime one
แล้วก็เนี่ยครับเราต้องอย่าให้ชนนะ ครับ อย่าให้ชน
you're on Lonely Hearts on W C T R,
ห รือว่าอย่า ให้มันมีรอยบุบรอย
Talk Radio.
แตกของรถนะครับ
Or as I like to call it, Weekend Talk Night.
รถต้องสวย ที่สุดนะครับ
I love you all.
เฮ้ยเกือบไปแล้ว
I'm your host, Christy McIntyre.
ขับไปครับ
Let's go to the phones.
เราต้องขับไปจอดเนี่ยครับ ต้องระวังหน่อยครับต้องขับ
Aw, thanks.
ไปจอดตรงกลาง
Do you want to tell us about
เลยครับ เราต้องจอดตรงกลางเลย เพราะว่ารถของเราจะไปรับเจ้าเซอร์ฟิโอนะครับ ปลอมเป็นคนขับรถของมัน แล้วก็นี่ครับเราจะมาตรงนี้นะครับประเดี๋ยวเราจะมาตรงนี้ นี่ครับเจ้าเซฟิโอ
Congratulations on your award. You must be thrilled.
ตัวนี้นะ ครับ
Yeah, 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 yeah. I, I like to thank my fans, my mama, and my dealer.
เป็นผู้จัดการ ของแมดด็อกนะครับ ที่บ้านเราไปขึ้นในภารกิจที่แล้วครับ
In the middle of the motorcade until we get to the award show. Stick close and let's roll.
แล้วก็ภารกิจนี้ครับเราขับรถเราต้องขับระยะ อย่าด้านท้ายแล้วก็อย่าด้านหน้านะครับเราต้องขับตรงกลางครับรักษาระยะระยะห่างเอาไว้ครับ นี่ครับขับมาเออจะมีตำรวจ อยู่ตามทางด้วยนะครับ แล้วก็เรามาจอดตรงนี้นะครับจอดปั๊บ โอ้บริการเพียบเลยครับ เจ้าเซวิโอโอ้มันคนใหญ่คนโตนี่หว่า แล้วก็เราอยู่ในรออยู่ในรถครับมันจะพาแฟนมันมาขึ้นรถกับเราด้วยครับ ขึ้นเลยครับ แล้วก็เจ้าเซวิโอก็ขึ้นมา
Hey, man, take me back to Dog's Mansion.
พอมันขึ้นมา ปุ๊บ พอมัน ขึ้นมาปุ๊บนี่มันรู้เลยครับ
Not today, asshole. Today, we taking the scenic route via the bottom of the ocean.
แล้วก็เราขับไปเลยครับนี่มันรู้แล้วครับเออ มันเราแต่เราล็อกรถไว้นะครับ มันพยายามบอกรถข้างๆว่า เราโดนจับตัวมาอะไรประมาณนี้ครับ มันแต่เราล็อกรถไว้ครับมันลงจากรถไม่ได้ไม่ได้นะครับภารกิจนี้ง่ายๆครับขับมาที่สะพานตรงนี้ครับ พอก่อนถึงสะพานปั๊บเราก็เราก็โดดออกจากรถเลยครับ กระโดดปั๊บ อ่ารถมันจะพุ่งไปครับและในรถก็ล็อกก็ตายครับสังหารไปเลยครับ และภารกิจมันก็ผ่านไปเลยนะครับ ไม่ได้เงินสักบาท